การที่สโมสร บีจี ปทุมผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกหนแรกของสโมสรไม่ใช่เป็นเพียงแค่การได้แชมป์ธรรมดาแต่พวกเขาคือน้องใหม่ในไทยลีกฤดูกาลนี้ที่พ่วงดีกรีแชมป์ไทยลีกสองแน่นอนว่าการเลื่อนชั้นกลับมาแล้วสามารถคว้าแชมป์ได้เลยมันต้องมีอะไรพิเศษพวกเขาถึงทำได้เราจะพาไปดู ห้า ปัจจัยที่ส่งให้ บีจี ปทุมคว้าแชมป์ได้สำเร็จปัจจัยที่หนึ่งโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนหลังจากที่ตกชั้นในปี สองพันสิบแปด บีจี ปทุมก็แยกทางกับอนุรักษ์ศรีเกิดกุนซือณเวลานั้นและได้ตัวโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่เป็นเพื่อนซี้กับโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์เข้ามาคุมทีมโดยโค้ชโอ่งตบปากรับคำทันทีทั้งๆที่เพิ่งจะพาตราด เอฟ ซี เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกและดุสิตเฉลิมแสนก็ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลพา บีจี ปทุมเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ไทยลีกในฐานะแชมป์ที่แน่นอนคือโค้ชได้รับความไว้วางใจให้ทำทีมต่อซึ่งตลอดระยะเวลาสองปีกุนซืออดีตทีมชาติไทยรายนี้สร้างรากฐานให้กับทีมกระต่ายแก้วโดยเฉพาะการเล่นในระบบหลังสามและการดันดาวรุ่งขึ้นมาเสริมทีมรวมไปถึงแท็กติกที่ต้องใช้ในทุกๆเกมเพื่อความรัดกุมไม่ประมาทไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ไทยลีกได้ทั้งๆที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเพียงแค่ปีเดียวจุดนี้ต้องยกเครดิตให้กับโค้ชโอ่งไปเต็มๆปัจจัยที่สองเสริมทัพด้วยนักเตะชั้นดีภารกิจแรกหลังจากที่ บีจี ปทุมสามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาได้เป้าหมายคือต้องไม่ตกชั้นดังนั้นพวกเขาจึงเสริมตัวด้วยการดึงวิกเตอร์กาโดโซปราการหลังจอมถล่มประตูมาจาก พี ที ระยองที่ยุบทีมลงไปตามด้วยอิรฟานฟานดี้แนวรับทีมชาติสิงคโปร์สันติภาพจันง่อมมาจากโปลิสเทโรสุมัญญาปุริสายกองกลางจอมเก่าที่ได้ตัวมาจากการท่าเรือศิโรจน์ฉัตรทองจากพีทีประจวบรวมไปถึงทิติพันธ์พ่วงจันทร์กลับมาจากการยืมตัวจากโอนิตะเทนิต้าในช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบแรกต่อมาเมื่อมีการเปิดตลาดรอบพิเศษในช่วงโควิด สิบเก้า บี จี ก็ได้ตัวผู้เล่นสุดแกร่งมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเมืองทองอย่างอันเดรส ตูเยสเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งกองหลังตัวที่สามและสารัชอยู่เย็นกองกลางตัวบัญชาเกมนำซ้ำยังไปดึงเจรบสัมภาวดีมาจากการท่าเรือแถมเขายังแผงฤทธิ์ยิงท่าเรือไปกลับตามมาด้วยเลขสองที่คว้าตัวธีรศิลป์แดงดากลับมาจากชิมิสึเอสพัทและดิโอโก้หลุยส์ซานโตมาจากยะโฮดารุทัสซิมกลายเป็นยอดทีมสุดแกร่งที่คว้าแชมป์ไทยลีกพร้อมลุ้นทำสถิติไร้พ่ายในปี สองพันยี่สิบทับสองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจัยที่สามคือเกมรับการตกชั้นในปี สองพันสิบแปด ถือเป็นเรื่องที่เสียหายสำหรับ บีจี ปทุมแต่การได้โค้ชโอ่งเข้ามาคุมทีมถือเป็นจุดเปลี่ยนของแนวคิดในการสร้างสโมสรโค้ชโอ่งเป็นโค้ชที่ถนัดคุมทีมเล็กดังนั้นเมื่อเงินน้อยกว่าทีมดังๆจำเป็นต้องเสริมทัพเน้นไปที่กองหลังเป็นพิเศษในฤดูกาล สองพันยี่สิบทับสองพันยี่สิบเอ็ด บี จี เพิ่งจะคว้าแชมป์ไปได้ตัวสามเซนเตอร์ฮาล์ฟเข้ามาผนึกกำลังได้อย่างลงตัวมันจะเป็นวิกเตอร์กาโดโซแนวรับจอมสังหารจุดโทษแถมยังมีลูกโขกที่อันตรายอิรฟานฟันดี้กองหลังทีมชาติสิงคโปร์ที่มีส่วนสูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรและจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายคืออันเดสตูเยสที่บุรีรัมย์ปล่อยตัวออกมากลายเป็นสามประสานที่ลงตัวทำให้เวลานี้ บี จี เสียประตูเพียงแค่สิบเอ็ดประตูนำซ้ำเมื่อลุ้นถึงจบฤดูกาลพวกเขาอาจจะเสียไปถึงสิบห้าประตูเลยด้วยซ้ำปัจจัยที่สี่ไร้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งในปัญหาที่หลายสโมสรมักจะเจอและกระทบกับฟอร์มการเล่นคืออาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นหลักซึ่งในทีม บี จี ปทุมก็มีบ้างแต่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเจ็บไม่นานก็กลับมาลงสนามได้ทำให้ทุกๆนัดของทีมสามารถใช้ผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดไม่ว่าจะเจอทีมเล็กหรือทีมใหญ่เมื่อไม่ต้องห่วงกับอาการบาดเจ็บของผู้เล่นก็สามารถเลือกใช้งานได้แบบสมบูรณ์โดยเฉพาะผู้รักษาประตูกองหลังและกองกลางที่นึกภาพก็จะเจอฉัตรชัยบุตรพรหมเฝ้าเสา อันเดสตูเยสและวิกเตอร์กาโดโซเป็นแกนหลัก ริมเส้นฝั่งขวามีสันติภาพจันงอม ตรงกลางมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์สารัตอยู่เย็นและสุมัญญาปุริสายลงเล่นอยู่ตลอด เพียงแค่นี้ก็สามารถเลือกตัวผู้เล่นอื่นๆที่ลงสนามได้ ตามแต่ละเกมที่จะเจอ ถือเป็นหนึ่งจุดสำคัญของ บี จี ปทุมในฤดูกาลนี้ที่ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ปัจจัยที่ ห้า ชนะทีมกลุ่มหัวตารางมากที่สุด ฟอร์มของ บี จี ปทุมในฤดูกาลนี้ที่ยอมรับได้ว่าเป็นจุดแข็งคือเมื่อลงไปเล่นแล้วไม่ว่าจะเจอกับทีมใหญ่หรือทีมเล็ก พวกเขาไม่พลาดง่ายๆเหมือนเมื่อก่อน การเจอกับทีมในกลุ่มท็อปของตารางไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด การท่าเรือพวกเขาชนะไปกับทั้งสองเกม เชียงรายไปเยือนชนะและกลับมาเล่นในบ้านเสมอ สมุทรปราการซิตี้พวกเขาเสมอในบ้านก่อนบุกไปชนะ หก ประตูต่อศูนย์และทรูแบงคอกพวกเขาเก็บได้ สี่ คะแนน นี่ยังไม่รวมทีมที่เพิ่งจะเจอไปเพียงแค่นัดเดียวอย่างราชบุรีมิตรผลและ เอส ซี จี เมืองทอง ที่นัดแรกทั้งสองทีมก็พลาดท่ากับ บี จี ปทุม และหากนับคะแนนจากทีมที่อยู่ในท็อป หก ของตารางณเวลานี้ บี จี ปทุมเก็บไป ยี่สิบสาม จาก ยี่สิบเจ็ด คะแนนเลยทีเดียว ส่งผลให้พวกเขากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในไทยลีกฤดูกาลนี้และคว้าแชมป์ไป และนี่คือ ห้า ปัจจัยที่ทำให้ บี จี ปทุมสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกในปี สองพันยี่สิบทับสองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เลื่อนชั้นมาได้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาล หลังจากนี้ต้องลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถทำสถิติเป็นแชมป์ไร้พ่ายได้หรือไม่ และเป็นอีกหนึ่งสถิติสำคัญที่อาจจะทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งตำนานของฟุตบอลไทยไปในอนาคต